こんにちは皆さんนะฮะวันนี้เราก็จะมา start นะครับ We will start from lesson 39 นะฮะบทที่ 39 แล้วนะครับ จะมีคำสำคัญนะ Two word is so very important to study นะครับ คือคำว่า desho และ daro นะ desho กับ daro เนี่ยเป็นความหมายเดียวกันเลยนะครับแต่ว่ารูป desho เนี่ยจะเป็นรูปที่ formal มากกว่านะครับเป็นทางการ ดาโรเนี่ยก็ไม่เป็นทางการแยกใช้นะครับไม่สนิทนะฮะไม่สนิทเราใช้เดโชพูดกับคนทั่วไปพูดกับผู้ใหญ่นะครับก็ใช้เดโชนะครับหรือพูดกับสาธารณะอย่างเงี้ยเดโชแต่ถ้าเกิดว่าคนกันเองนะรู้จักมักจีเป็นเพื่อนกันก็เราใช้คำว่าโดโรตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า probably นะน่าจะหรืออาจจะตรงกับคำภาษาไทยแบบนี้เหมือนกันนะครับน่าจะหรืออาจจะถ้าเราพูดบอกว่าเออมันน่าจะอย่างนั้นอาจจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราจะใช้คำว่าเดโชกับโดโรยังไงนะครับวิธีการคือมันน่าจะอาจจะเนี่ยมันจะยังไม่เกิดขึ้นถูกต้องไหมตรรกศาสตร์นะครับทุกคนตรรกะทางภาษานะน่าจะอาจจะเราไม่ได้ฟันธงว่ามันจะไม่หรือมันจะไม่หรือมันจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นรูปที่ใช้เนี่ยจะเป็นรูปพจนานุกรมนะครับไม่มีการผันนะครับไม่มีการผันนะโดยส่วนใหญ่นะครับเพราะมันไม่ใช่การฟันธงเนาะยกตัวอย่างเราจะพูดว่า it will probably rain tomorrow เราไม่ได้พูดว่า it will rain ว่าเอ้ยฝนมันจะตกนะไม่ใช่คือคาดว่าฝนมันจะตกคาดว่าฝนมันจะตกนะฮะเราก็แค่ใส่คำว่า ดาโรลงท้ายประโยคแค่นี้เองนะอาชิตะอเมกะฟุรุถ้าพูดคำว่าอาชิตะอเมกะฟุรุเนี่ยจะพูดว่าเออฝนน่ะจะตกก็มั่นใจว่าจะตกกันเนาะพูดอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเราแบบไม่ได้มั่นใจว่ามันจะตกแต่เพียงแค่ว่ามันน่าจะตกมันน่าจะตกอาชิตะอเมกะฟุรุดาโรนะฮะอเมกะฟุรุดาโรก็คือแบบเออมันน่าจะตกนะก็ใช้คำว่า probably ลงไปหรือแบบน่าสนใจนะเห็นไหมน่าสนใจพูดบ่อยนะครับก็คือคำว่าโอโมชิโรยถ้าเราพูดว่าโอโมชิโรยเดสเอางี้นะเขียนให้เผื่อบางคนงงโอโมชิโรยเดสสองคำนี้นะความหมายต่างกันถ้าแบบโอโมชิโรยเดสเนี่ยมันจะมีความหมายว่าเออน่าสนใจไปเลยแต่ถ้าบอกโอโมชิโรยเดโชน่าจะน่าสนใจอยู่นะเห็นไหมมันจะให้อารมณ์น้ำหนักต่างกันโอกินาวะวะอาซิเดโชโอกินาวะวะอาซิเดโชโอกินาวะเนี่ยน่าจะร้อนเนาะเออน่าจะร้อนนะครับ ภาษาอังกฤษก็ it must be must be นี่ก็เป็นไวยากรณ์ทางภาษาอังกฤษใช้สำหรับการคาดการณ์ It must be you it must be you แบบเป็นเธอใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับ It must be hot in Okinawa คือเอ้ยมันน่าจะร้อนว่ะในโอกินาวานะครับเคนคุงวะกัคุเซดาโร I suppose that นะฉันคาดว่านะครับ เขาน่าจะเป็นนักเรียนนะเคนคุงซังวะดาโรดูภาษาอังกฤษดิ <laughs> ทุกคนภาษาอังกฤษมีคำถึง 3 รูปแบบนะฮะใช้ในการคาดการณ์นะ แต่ญี่ปุ่นง่ายกว่าเห็นไหมเดโชกับโดโรใช้แค่นี้เอง แต่ใครที่จะเป็นล่ามแปลภาษาอังกฤษเนาะหรือว่าวิศวกรก็ตามหรืออะไรเงี้ยที่ใช้ในการพูดนะก็เรียนรู้รูปประโยคไว้ก็คือมี it must be กับ suppose that นะฮะใช้ในการคาดการณ์เพราะว่าวิศวกรอาจจะใช้เยอะ เพราะว่าบางทีค่าความคาดเคลื่อน tolerance อะไรอย่างเงี้ยเราคาดการณ์เราไม่ได้ฟันธงเดี๋ยวคุณไปพูดในที่ประชุมเสร็จอีกถูกต้องปะเออไปรับปากเสร็จอีกบางทีเราก็ต้องเหลี่ยมนิดนึง <laughs> นะครับ ทีนี้ถ้าใน negative form ก็บอกกรณี negative sentence เนี่ย <coughs> The show is put the negative form the verb adjective noun must always be put in negative short form อ่ะก็ไม่มีอะไรก็ใช้ในรูปของ negative ได้นะครับ เช่นอันนี้เขาบอกว่าซาร่าซังวาโคไนดาโรถ้าเราพูดว่าซาร่าซังวาโคไนนะครับแบบหนึ่งนะ เรียนเอาให้ชัดไปเลยนะ ช่องนี้เน้นชัดนะ来ないですถ้าพูดแบบฟันธงซาร่าซังวะโคไนเดสซาร่าซังอ่ะไม่มาหรอก อันนี้ฟันธง แต่ถ้าเกิดว่าพูดว่าซาร่าซังวะโคไนดาโรโคไนดาโรคือซาร่าอาจจะไม่มาก็ได้ซาร่า probably won't come won't come น่าจะไม่มา เห็นไหม มันก็จะต่างอารมณ์กันนะพอเราเติมดาโลไปปุ๊บ ก็คือเกิดความไม่แน่ไม่นอนแล้วนะครับเคนคุงวะไคชาอิงจะไนเดโชเคนคุงวะไคชาอิงจะไนเดโชเคนคุงว่าไม่น่าใช่พนักงานบริษัทนะ ดูจากทรงและเขาค่อนข้างฉลาดนะ รูปร่างดูดีน่าจะเป็นลูกชายเจ้าของ <laughs> ไคชาอิงจะไนเดโชนะฮะจะไนเดโชก็แปลนี้ก่อนนะครับ คือเคงเนี่ยไม่น่าใช่พนักงานบริษัทนะ น่าจะไม่ใช่นะครับ文法は難しくないだろうนะครับ Grammar probably isn't difficult นะครับ難しくないだろうนะฮะเออโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ คนที่แบบจะแปลพร้อมกันอังกฤษกับญี่ปุ่นได้นะทุกคนก็แนะนำว่าเนี่ยมาดูซีรีส์นี้แหละนะครับ เพราะว่าคุณจะได้โครงสร้าง basic นะโครงสร้าง basic ที่จะไปต่อยอดในอนาคตนะเป็นพื้นฐานในการแปลนะครับ ก็ถือว่าเป็น basic ขั้นกลางเลยนะทุกคน basic ขั้นกลางเลยนะ ไม่ใช่ basic จ๋านะครับ เพราะเชื่อไหมบางคนอ่ะยังนึกไม่ทันเลย ยังนึกไม่ทันเลยในการแปลแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวหนึ่งที่สำคัญนะทุกคนคือคำว่าโกโตะหรือโนะ <coughs> มัน เป็นการแปลงคำกริยาให้เป็นคำนามนะครับ แปลงคำกริยาให้เป็นคำนามเนาะ แล้วก็ มักใช้คู่กับคำว่าสุกิคิไรโจสุเฮตะ ตามกองนี้เลย เวลาเราจำศัพท์เนี่ยเราจำเป็นกองกองนะครับ มันจะง่ายสุกิคิไรโจสุเฮตะ นะฮะ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ โน โกโต after verb in the short form ทีนี้วิธีการเซเซจะบอกงี้นะ ถ้าเราพูดว่าฉันชอบอ่านหนังสือนะครับ ฉันชอบอ่านหนังสือ ฉันชอบเดินเล่น ฉันไม่ชอบกินกาแฟเนี่ย เราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าไง ถูกต้องไหม ทีนี้วิธีการเนี่ยก็คือให้เอาโกโตะหรือโนะเนี่ย นะครับ มาไว้ข้างหลังคำกริยา อย่างเช่นเราบอกว่าฉันชอบกินเค้กอ่ะ เค้กคิโอ ทาเบรุ มันจะมีคำว่าเค้กคิโอทาเบมัสกับ มีคำว่าชอบก็คือคำว่าสกิเดสเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ถูกต้องไหม ทีนี้วิธีการเนี่ยวิธีการทำนะครับ ถ้าเราจะพูดว่าฉันชอบทำอะไรก็ตามเนี่ย ตัวคำว่าทาเบมัสเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นกรรมนะให้มันเป็นกรรมของคำว่าสุกิ นะฮะเปลี่ยนให้มันเป็นคำนามอ่ะเปลี่ยน verb ให้เป็นคำนามนะ ก็เปลี่ยนรูปเป็นพจนานุกรมคือคำว่าทาเบรุอย่างนี้ก่อนทาเบรุ พอเป็นพจนานุกรมปุ๊บเราเติมคำว่าโกโตะเข้าไปนะครับเติมคำว่าโกโตะเข้าไปหรือเติมคำว่าโนะเข้าไป แล้วเราก็ตามด้วยงะ บวกคำว่า สกิ อย่างนี้ งะบวกคำว่าสุกิอย่างนี้นะจะมีความหมายว่า ชอบที่จะทำอะไร เก็ตไหมครับเหมือนมีความหมายว่าชอบที่จะทำอะไรเช่นอันเนี้ยชอบที่จะกินเค้ก ชอบที่จะกินเค้กนะ ประมาณนี้นะครับชอบที่จะกินเค้ก ทีนี้ คำข้างหลังเนี่ยกับคำข้างหน้าเราเปลี่ยนได้หมดเช่นเราบอกว่าเราชอบเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะก็เป็นนิฮงโก เบงเคียวซุรุถูกต้องไหมเบงเคียวซุรุแปลว่าเรียนภาษาญี่ปุ่น ถ้าบอกต้องการเรียนชอบเรียนภาษาญี่ปุ่นเราก็ใส่โนะแล้วตามด้วยงะสุกิ เดสทุกคนจดไปนะจดไปนะครับ จะได้ไปเลยนะจะได้ไปเลยเพราะมันใช้บ่อยมากแล้วดู advance ด้วยในการคุยนะ นิฮงโกเบงเคียวซุรุโนะกะสุกิ พูดพร้อมกันนะครับนิฮงโกเบงเคียวซุรุโนะกะสุกินะครับก็เปลี่ยนแค่นี้นะฮะ หรือเราจะพูดว่า แม่ฉันทำอาหารเก่ง แม่ฉันก็คือคำว่าฮะหะนะฮะหะวะเลียวหลีโอนะสุกุรุ อันนี้แปลว่าทำอาหาร ถ้าเราจะพูดว่าแม่ทำอาหารเก่งเนี่ยเราจะใช้โกโตะหรือโนะก็ได้ก็เป็นโกโตะกะ คำว่าเก่งในที่นี้คือมันมีคำว่า good at ใช่ไหมครับ ก็คือคำว่าโจสึ ฮะหะเรียวฮะหะวะเลียวหลีโอสุกุรุโกโตะกะโจสึเดสหรือฮะหะ วะเลียวหลีโอสุกุรุโนกะ ฮะหะวะเลียวหลีโอสุกุรุ สุกุรุโนกะนะครับโจสึ โจสึเดส ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวใครสนใจว่าแบบระหว่างโกโตะกับโนะมันใช้ยังไงเนาะเดี๋ยวเซนเซจะใช้แยกอีกทีหนึ่งใช้อย่างนี้ไม่ผิด แต่จริงๆแล้วมันจะมีการใช้ที่แบบลึกๆไปนะ อันนี้สำหรับคนที่แบบอยากเรียนระดับสูงขึ้น อยากจะเป็นแบบ professional นะครับ เพราะบางอันถ้าเราไปใช้ก็แปลงเหมือนกัน ถ้าใครอยากรู้นะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์ เดี๋ยวมันจะมีคอร์สเรียนแบบเหมือนเป็นไวยากรณ์เชิงลึกเลยอ่ะสำหรับ คนที่สอบจะต้องสอบ JLPT N3 ขึ้นไปนะครับ N3 N2 แล้วก็คนที่จะแบบไปทำงานเป็นล่ามนะครับ เราก็จะได้แปลถูกเนาะระหว่างโกโตะกับโนะนะครับ อันนี้พื้นฐานนะทุกคน <laughs> พื้นๆนะ นี่ห้อง <coughs> เรามาดูตัวอย่างนะ本を読むことが好きです本を読むことが好きですก็จะมีความหมายว่า I like reading a book หรือเปลี่ยนจากโกโตะเป็นโนะก็ได้ ก็เป็น本を読むのが好きですนะ like reading เวลาตามหลัง like ในภาษาอังกฤษเนี่ย ตามด้วย gerund ได้เลย ตัว ing เนี่ยเขาเรียกว่า gerund นะทุกคน ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า gerund เนาะ มันจะตามหลัง verb พิเศษพวกนี้คือ like dislike good at อย่างเงี้ยครับ ตามด้วย gerund ไม่ใช่ verb แท้ verb แท้คือ like นะครับ นะ数学を勉強するのが嫌いですนะ数学を勉強するのが嫌いだ I dislike study math ไม่ชอบเรียนภาษา เอ้ย ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์เลย เซนเซไม่ชอบนะ แต่ตอนหลังอะชอบ ทุกคนคณิตศาสตร์สำคัญมากๆนะครับ คณิตศาสตร์สำคัญมากๆ เซนเซมีเวลาเซนเซก็เนี่ยจะไปเรียนฟิสิกส์ด้วยเหมือนกันนะครับ มีผลต่ออนาคตมาก เพราะว่า เทคโนโลยี AI เนี่ยมันเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ เรื่องของฟิสิกส์เนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานและเป็นความจริง อันนี้ลึกซึ้งแล้วทุกคน เดี๋ยวคราวหลังเซนเซทำไอ้นี่ให้แล้วกัน เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของความคิดที่มันลึกซึ้ง สิ่งบนโลกเรานะไม่มีสิ่งใดจริงเลย ยกเว้นฟิสิกส์ นะ เดี๋ยวทุกคนปวดหัวว่า โอ๊ย มาเรียนอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ พูดให้ฟังเฉยๆสำหรับคนอยากรู้นะ ภาษาก็ไม่ใช่ความจริง เป็นสิ่งสมมุตินะครับ สิ่งความจริงที่เป็นตามธรรมชาติคือฟิสิกส์ เคนคุงวะเอโอคาคุโนะกะโจสุเดสเคนคุงวะเอโอคาคุโนะกะโจสุเดสเคน is good at drawing นะครับ <coughs> เคนเนี่ยวาดรูปเก่งนะครับคำว่าวาดรูปก็คือเอโอคาคุเนาะเอโอคาคุคือวาดนะครับ ก็จะบอกว่าเคนเนี่ยเขาเก่งเรื่องอะไรเนาะเวลาเราจะบอกว่าเราเก่งเรื่องอะไรเนี่ย <coughs> จริงๆเราควรถ้าเราบอกตัวเราเองเราควรใช้คำว่าโตกุอินะครับทุกคนอันนี้เซนเซเพิ่มให้ เพราะจู่ๆเราไปพูดว่าโจสุแบบฉันเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ ญี่ปุ่นเขาจะไม่ชอบดูไม่ถ่อมตัว แต่ถ้า <coughs> เราจะพูดว่าเราเก่งเรื่องอะไรเนี่ยเราใช้คำนี้คือคำว่าโทคุอิ อันนี้ศัพท์สูงนิดนึงนะจะแปลว่าถนัดเนาะถนัดเช่นแบบฉันเก่งภาษาญี่ปุ่นนะนิฮงโกกะ อย่างเงี้ยครับโทคุอิเดสนะฮะนิฮงโกกะโทคุอิเดสคือแบบฉันเนี่ยก็ ถนัดภาษาญี่ปุ่นนะ ซามิโกะซังวาเรียวเรียวสุรุโนะกะเฮตาเดส <coughs> เอาเสียงเซนเซหายเลย ซามิโกะซังวาเรียวเรียวสุรุโนะกะเฮตาเดสนะก็คือซามิโกะนะไม่เก่งเรื่องทำอาหารเลยนะแต่การที่พูดใครไม่เก่งอย่าไปพูดนะครับทุกคนเดี๋ยวเขางอนนะเซนเซสอนจิตวิทยาด้วยบางทีเวลาแบบเราสอนเราก็อยากให้ ทุกคนแบบได้สิ่งที่ดีไปที่สุดนะครับโอเค เรามานะ ลอง it will probably นะ probably rain tomorrow นะฮะเซนเซใช้คำว่า でしょう ไปก่อนนะ でしょう ง่ายๆ 明日は雨が降るでしょう พูดพร้อมกันนะครับทุกคน 明日雨が降るでしょう明日雨が降るでしょうนะพรุ่งนี้อะไรพรุ่งนี้ฝนน่าจะ ตกเนาะเคนคุงวะโคไน อะไรโตะมวยมัส คนไนใช่ไหม ก็ อันนี้ใช้เดโชไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีโตะมวยมัสเปลี่ยนเป็นรูป ปกติก็คือคำว่าดาโร นะเคนคุงวะโคไนดาโรโตโอโมยมัสนะครับเดโชนี้ปิดท้ายประโยคได้แต่ถ้ามันมีตัวนี้ตัวกริยานี้แทนเปลี่ยนเป็นดาโรไลชูเทสโตวะคังตังจุดจุด next week is easy คังตังเดโช นะคังตังเดโช นะน่าจะ test ครั้งหน้าเนี่ย test สัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะง่ายเนาะคิดว่าน่าจะง่ายเนาะภาษาอังกฤษใช้คำว่า is probably that อะไรก็ว่าไปนะครับ มาเรียซังวะมาดะกากุเซ is probably still a student นะก็เปลี่ยนเป็นดาโรดีกว่า กากุเซดาโร ไม่ติดละจ้า ดาโร นะดาเอา ดาโร <coughs> だろうนะมาเรียซังวามาดะกักุเซดาโร โอเคこの映画はあまりจุดๆでしょう This film probably not interesting あまりนะ ไม่น่าสนใจเนาะก็เป็นโอโมชิโร โอโมชิโรคุไน <coughs> เดโชนะโอโมชิโรคุไนเดโชยามานิโนโบรุ โคโตหรือโนก็ได้นะทุกคน วะ บอกว่าชอบเรื่องเกี่ยวอะไรนะฮะเราใช้โครงสร้างนี้ได้เลยนะครับ โคโตกะสกิเดสนะยามานิโนโบรุโคโตกะสกิเดสโอเค 趣味は料理をする My hobby is cooking อ่ะすることですถ้าเราจะพูดถึงว่า my hobby เราคืออะไรนะครับ <coughs> เราก็ ต้องเปลี่ยนมันเป็นรูปโกโตะนะครับทุกคน ต้องเปลี่ยนมันเป็นรูปโกโตะเพราะถ้าเราพูดว่า趣味は料理をしますจะมีความหมายว่าทำอาหารเฉยๆแต่อันนี้เราจะพูดเน้นว่า 趣味เนี่ยคือ hobby ของฉันเนี่ยคือการทำอาหารต้องเปลี่ยนเป็นรูปโกโตะนะครับเปลี่ยนเป็นรูปโกโตะเช่นแบบ <coughs> 趣味ของฉันคืออ่านหนังสือเนาะ趣味はนะครับ 本をนะฮะ読むことですอย่างนี้ก็ได้本を読むことですโอเค 漢字をจุดๆ大変です It's hard to memorize kanji It's hard นะฮะ วะ大変ですนะ memorize ก็คือโอโบเอรุ โอโบเอรุ โกโตนะยากที่จะทำอะไรทุกคน บางทีข้างหลังเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่คำว่าสุกิคิไลโจสุอะไรเงี้ยก็ได้นะเป็น adjective ตัวอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะอย่างเงี้ยครับเป็น adjective ตัวอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะ เนาะก็ <coughs> บอกว่าการที่เรียนการที่จำคันจิเนี่ย มันยากนะครับหรือเซนเซจะบอกว่าการเขียนภาษาญี่ปุ่นนะ ไม่ยาก นะไม่ยากนิฮงโกโนะนะคาคิคาตะ นิฮงโกแป๊บนึงนะครับนิฮงโกคาคุ โคโตวะ มุสุคาชิ คุไน อย่างนี้ก็ได้นะครับนิฮงโกคาคุโคโตวะมุสุคาชิคุไนนะครับการเขียนภาษาญี่ปุ่นนะไม่ยาก ประมาณนี้นะครับโอโตโตวะจุดจุดจุดคิไล My younger brother hates study นะฮะน้องชายไม่ชอบเรียนนะฮะก็เป็นเบงเคียวซุรุโนกะ <coughs> 嫌いですนะ勉強するのが嫌いですง่ายๆเซนเซให้ trick พวกโนะกับโกโตะเนี่ยโนะเนี่ยจะใช้ในสิ่งที่พูดเรื่องง่ายๆทุกคนพูดเรื่องง่ายๆอย่างเช่นแบบเรื่องไม่เป็นทางการเนี่ยเราจะใช้勉強するのนะแต่ถ้าเป็นเรื่องเป็นทางการเรื่องที่เป็นหลักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลงท้ายคำว่าโกโตะมากกว่านะครับลงท้ายคำว่าโกโตะมากกว่าอย่างเช่น ถ้าเราพูดคำว่าใช้โนะเนาะเราก็จะพูดเรื่องง่ายๆอย่างเช่นว่า ไปที่นั่นน่ะฉันไม่ชอบเลยนะอาโซโกะนิอิคุโนกะสกิเดสอันนี้คร่าวๆนะครับไม่ได้แบบละเอียดนะ ไปที่นั่นน่ะฉันน่ะไม่ชอบเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้พูดเรื่องจริงจังแต่ถ้าเราจะพูดจริงจังเนาะอย่างเช่นเคไซเลโพโต นะเคไซเลโพโตโอ <coughs> โฮโคคุซุรุโกโต โกโตวะเห็นไหมเริ่มจริงจังแล้วกะนะฮะ มิสึ อาริมัส มิสึอาริมัสนะ レポ経済レポートを報告することが3つありますนะก็คือในการที่จะรายงาน ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยมี3สิ่งนะที่สำคัญอะไรแบบนี้ <laughs> นะมันจะได้ดูแบบทุกคนจะได้แยกว่าเดี๋ยวแบบไหนใช้โนะใช้โกโตะนะโกโตะฟังแล้วจริงจังกว่า โอเคเลี้ยวหลี่อะไรโยริกะสกิเดส I prefer eating to cooking คือชอบกินมากกว่า ทำอ้าวมันแหงอยู่แล้วเนาะใครจะไปชอบทำล่ะใช่ไหมครับก็เป็น สุกุรุ โกโตโยรินะสุกุรุโกโตโยริกินเอ้า นี่มันติดไม่ติดนะสุกุรุโกโต โยรินะสุกุรุโกโตโยรินะครับ ชอบ กินมากกว่าก็เป็นทาเบรุ โนกะ สกิเดสทาเบรุโนกะสกิเดสนะครับก็คือชอบกินมากกว่า การทำอันนี้ก็คือเป็นการใช้รูปโยริเนาะแล้วก็รูปโกโตะเนี่ย มาใส่นะครับทุกคน เคลียร์นะเคลียร์นะเลิศมาก โอเค อีกแค่7ข้อนะครับ7ข้อแล้ว <coughs> I guess Ken will come ไอฉันเดาว่าเคนเขาจะมาเนาะ โอเคเคนคุง เคนคุงนี่อยู่กับเราตลอดเลยเคนคุงว่าคุรุนะคุรุ เดโช ง่ายเลย คิดว่าเคนน่าจะมานะคุรุเดโชเคนคุงว่าคุรุเดโช Tomorrow is will probably rain ก็อาชิตะนะครับ rain คืออาเมกะ ฟุรุ だろう อย่างนี้ก็ได้ だろう หรือ でしょう ก็ได้นะครับ 明日雨が降るだろう นะพรุ่งนี้ฝนน่าจะตก As there is a festival, it will probably be lively next week. เนื่องจากอะไร เนื่องจากจะมีเทศกาลเนาะ คิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะคึกคักใช่ไหมครับ คำว่าเทศกาลคือคำว่ามาซึรินะครับมาซึริมาซึริกะอาริมัสมีเทศกาลอาริมัสからนะครับอาริมัสโนเดะดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้จัดงานเนาะอาริมัสโนเดะ <coughs> ถ้าเป็นเหตุผลส่วนตัวใช้คาระถ้าเป็นเหตุผลที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเราใช้โนเดะนะครับอาริมัสโนเดะ lively next week lively นี่มันจะมีความหมายว่าคึกคักอะทุกคน คึกคักเนาะนิกิยากะนิกิยากะเดโชนึงนะฮะไลชื่อนะครับนิกิยากะเดโชน่าจะเป็นงานหรือตลาดเลยปกติน่าจะไม่ค่อยมีคนเราลองคิดย้อนไปนะครับ วิเคราะห์คิดย้อนไปว่าอันนี้เขาเรียกว่าทักษะอะไรทางภาษานะเขาเรียกว่า discourse analysis การวิเคราะห์ข้อความเนาะคือถ้าเขาบอก it will probably be lively next week เนี่ยแสดงว่า last week เนี่ยเป็นยังไง เงียบเหงา ถูกต้องไหมครับ น่าจะตรงข้ามกัน It is interest to study Japanese น่าสนใจที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับเตมบอกจริงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจละ勉強するのがนะครับ面白いです日本語を勉強するのが面白いですนะ น่าสนใจที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ข้างหลังเราก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะ It is interesting to study Japanese ถัดมา I like climbing mountain ใช้รูปโนกะสุกินะครับ mountain ก็คือ ยามานิโนโบรุนะ คืออะไร คือปีนเขานะ ใช้คำช่วย โนกะชอบใช่ไหมครับสุกิเดสง่ายไหม 山に登るのが好きです It's hard to memorize kanji ยากที่จะเรียนคันจินะครับ It's hard kanji o นะครับ โอโบเอรุโนกะ <coughs> คำว่ายากคือมุซุคาชิ มุสุคาชิ です มุสุคาชิです สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับ I don't like singing so much I don't like singing ฉันไม่ชอบที่จะร้องเพลงเลย ไม่ชอบร้องเพลงนะฮะ ก็เป็นอุตะ โออุตาอุ อุตาอุ โนกะนะครับ โทเทโม คิได เดส นะ คิได โทษที คิได นะ เดส อุตาอุตาอุโนกะนะครับ โจสึ โตเตโมคิได เดส นะฮะ I don't like singing much นะครับ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 39 นะครับทุกคน เราก็จะเหลือแค่ 40 41 42 ก็เป็นอันจบซีรีส์นี้ แล้วเราก็จะเปิดศักราชใหม่นะฮะสำหรับของจิตชูเซแล้วทุกคนเนาะ น้องๆที่จิตชูเซแล้วกำลังติดตามอยู่ก็เดี๋ยวรอจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเล่นภาษาญี่ปุ่นที่ตรงบทกว่า จิตชูเซนี่จะมีทั้งหมด 8 สาขาวิชาชีพนะครับ น้องๆก็เอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นได้เลยเนาะสำหรับใครที่แบบสอบผ่านวัดระดับแล้วก็เดินทางไปทำงานนะครับเซนเซก็เป็นกำลังใจให้ ส่วนคนที่เป็นน้องๆมัธยมปลายนะครับเซนเซมีคอร์สหนึ่งชื่อ เทพไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปเรียนได้เลย หรือว่าไปถามทางแอดมินผ่านทางบ้านเขียวนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย